คุยตรงนี้แหละ น่าจะไม่มีใครเห็น
คุยอะไรกันไม่ได้ยินเลย
หินมีอะไรหรอ ว่ามาเลย
มิตาแต่งงานแล้ว มีความสุขไหม
ก็ดี ที่จะคุยมีแค่นี้หรอ
มิตาลืมเรื่องของเราสองคนไปแล้วจริงๆเหรอ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา หินพยายามติดต่อมิตาไปตลอด แต่ทุกครั้ง ก็ไม่มีอะไรตอบกลับมาเลย
เรื่องของเรามันจบแล้วอะหิน อย่าพูดถึงมันเลยนะ พอแค่นี้เถอะ
มิตา ตา หินแค่อยากจะขอโทษมิตานะ ที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาหินไม่ได้ดูแลมิตาเท่าที่ควร ถ้าตอนนี้ หินขอแค่เราเป็นเพื่อนกันได้ไหม หินอยากจะทำอะไรอะไรให้มิตา ชดเชยสิ่งที่ผ่านมา
พอเหอะหิน ไม่ต้องทำอะไรเพื่อมิตาแล้ว อย่าพยายามเลยนะ แล้ว หินก็ควรลืมเรื่องระหว่างเราสักที พอมิตาก็ลืมหินไปหมดแล้ว
ไม่ต้องมาทำอะไรเพื่อมิตาอีก
ฉันไม่ได้มีความสัมพันธ์ หรือว่าผลประโยชน์กับคนที่บริษัท SV ฉันจะเอาความลับของบริษัทเราไปให้เขาทำไม
หรือว่า พี่หินจะเอางานข้อมูล present ให้เขาเพื่อง้อขอคืนดีเหรอ พี่หินหักหลังพวกเราจริงๆเหรอเนี่ย
BUGABOOINTER